โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆก็ตามต่ออีก ลูกหนึ่งนะครับผมก็มาจากอ่า อ่าจากญาตินะฮะจากข้างบ้านนะครับผมก็มีอีกหนึ่งลูก นะฮะที่ว่า อ่ามีลักษณะเนื้อที่เด่นนะครับผมหวัดดีปิงปิงนะฮะเดี๋ยวตามไปดูนะฮะเมื่อกี้ทุเรียนได้เอาไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในมือของเฮียปิงเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาตามชมกันนะครับผม นะฮะทุเรียนบ้านนะครับผม อ่ามาดูทุเรียนบ้านนี่นี่ครับผม นะฮะเฮียปิงปอกมาเรียบร้อยแล้ว เนื้อแน่นนะครับผมสีเนื้อค่อนข้างที่จะสวยนะฮะแต่ดูจากสีแล้ว อ่า ไม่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 สมบูรณ์เนาะ มันต้อง
ใช่ว่าปกติน่าจะเป็นสีส้ม
อืมมันจะผ่านช่วงอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับผม
ปีนี้ น้ำเยอะ
น้ำเยอะนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ด้วย
เนื้อสีก็ไม่น่าเพี้ยน
อ่า ดูสีนะฮะพรุ่งนี้นะทุเรียนพื้นบ้านนะถ้าได้ใส่ปุ๋ยมาหน่อยนะปีหน้านะถ้าจับต้นจับต้นให้ถูกเนาะแล้วเอาปุ๋ยไปหว่านมันหน่อยนะ รับประกันเลยว่ามันน่าจะดีขึ้น แต่ทั้งแปลงเนี่ยมันหวานยากกว่าเฮีย ภูเขาสูง อ่ะเฮีย เฮียปิง เนี่ย เฮียปิงจัดเลย แล้วก็อยู่กันที่หน้าบ้านนะครับผมนะฮะเมื่อกี้ก็ลูกหนึ่งแล้วก็ตามต่อลูกที่สองนะครับผม นะ นะฮะ
ครับ
อือฮึ อ่าฮะได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นนะฮะตื่นเต้นทุกครั้งนะฮะจะได้กินทุเรียน นะฮะ ได้อะไร ฮะ โอ้โหเม็ดหนักมากเลย <laughs> น้ำหนักเม็ดโอ้กลิ่นกลิ่นแรงเนาะ ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นแรงนิดนึงอือฮึ ดูดูดูนะฮะฮะ หนักเม็ดนะฮะไม่หนักเนื้อ นะฮะ ค่อนข้างจะหนักเม็ด
ดีกว่าเยอะ
นะ
ดีกว่าลูกนี้
ดีกว่าเยอะ
อืม ดีกว่าลูกเมื่อกี้แต่ลูกเมื่อกี้ดูจากไส้มันแล้วมัน
ไม่ค่อย
อืม อืม เหนียวข้น นะฮะ
ลูกนี้อร่อย
ครีมเป็นนมแต่ตัดขมแล้วเนาะ ตัดขมละ เป็นระยะตัดขมละ อือหือ ใช้ได้เลยครับผมใช้ได้ ทุเรียนบ้านอร่อย <laughs> อือหือ
ลูกนี้ยังลูกนี้ไม่สมบูรณ์เนี่ยยังแข็งอยู่เลย ไส้ซึม
อือหือหมดไหมแล้วน่ะ อืม อืม โอ้โห สุดยอด อืม
เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์ มีรุ่นไปเอามาลองดู
อืม
ถ้าอยากรู้
หมายถึงต้นเนี่ยนะ
ก็เขายังมีลูกเจ๊ยังมีลูก
เหมือนกันนะผมว่ามันมันจะกิ่งเดียวกันนี่
หืม
ไงสู้
สู้ตรงนี้ไม่ได้
สู้โอฉีไม่ได้
มันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
สู้ไม่ได้
นะแต่ต้องหาให้เจอเผื่อเจอสักพันนะสู้ได้
สู้ได้ที่รูปที่ให้ดูรูปนั้นนะ ลูก ลูกนั้นสู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะฮะลักษณะเม็ดนะครับผมเม็ดหนาโต นะฮะ เหมาะมากเลยในการทำพันธุ์ อืมปันปันรับชม ลูกสาวเราถือโทรศัพท์ไปด้วยเหรอ เดี๋ยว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  ลูกสาวเราเอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนเหรอเออ ปันปันรับชมแกเอาโทรศัพท์ อ๋อแกดูเหรอ โอ้โหนึกว่าลูกสาวเราเอาโทรศัพท์ไปโรงเรียน อืม อืม อร่อยอร่อยผ่าน
มากมาก
นะ ปีหน้าต้องไปตามระยะตัดดูเนาะ พี่ปิงเนาะ
อืม
ไปตามหาระยะตัดมันหน่อยอ่ะ
ปีหน้าไม่มีโควิดจะทำตัวได้ง่ายขึ้น
อืม จับระยะตัดนี่มันไอ้ต้นนี้มัน พันหนักนะเนี่ยมันช่วงปลายแล้วนี่
ใช่
งานตอนเนี้ยให้ว่าตัว
เดี๋ยวมีอยู่เดี๋ยวมีอยู่ก็จะขอซื้อไปให้คนกรุงเทพชิม
อืมเพราะว่าตอนเนี้ยถ้าว่ากันจริงเนี่ยมันคือมันหมดฤดูทุเรียนที่เป็นสายสุกแก่นะครับผมถ้าอนาคตเนี่ย เรามีทุเรียนที่สามารถที่จะตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ยาวขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลย นะครับผมเพื่อนๆนะฮะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงทุเรียนพันหนักแล้วนะครับผมก็อยู่ในช่วงฤดูของเขาเรียกว่าอยู่ช่วงปลายของหมอนทองนะครับผม ถ้าอนาคตเนี่ย มีโอกาสได้อ่าเจอทุเรียนสายดีๆที่เอ่อเรียกว่าเป็นพันหนักเนี่ย มันก็สามารถที่ ตอบโจทย์เนาะนะฮะผู้บริโภคได้ยาวขึ้น นะครับผม นะ
ไม่ผ่านข้อแรกเลยคือ
อืม
ถ้าซึมน้ำนี่ ไปไม่รอดแล้ว
อืม อืมอนาคตเราจะได้กินทุเรียนที่มีระยะมีระยะที่ยาวขึ้นเนาะเฮียปิงเนาะหาไว้อืม ของเขากินแล้วเขาหมดตั้งแต่เดือนที่แล้ว นะฮะตอนนี้เรามาต่ออายุ ต่ออายุด้วยทุเรียนบ้าน แน่นมากเลยครับเม็ดนี้น้ำหนักดีมากเลยครับเพื่อน นะฮะ น้ำหนักดี อืม โอเคครับผมเพื่อนๆก็คงจบการไลฟ์สดที่ที่หน้าร้านก่อนนะครับผมก็ อ่าผ่านไป นะฮะสองลูกก็ เนื้อส้ม กับเนื้อเหลืองนะครับผมอ่ะแยกสีนะครับผมนะฮะอ่าอย่างนี้กล้องกล้องพอช่วยได้อยู่สีชัดเจนนะครับผมเพื่อนๆส้มกับเหลืองนะฮะถ้าส่องแบบนี้ จะแยกสีได้ชัดนะครับผม โอเค โอเคโอเคขอบคุณครับแล้วก็พบกันใหม่ครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวไงก็ถ้าเจอเฮียปิงอีกก็จะพยายามตามทุเรียนอร่อยๆมานำเสนออีกขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะก็จะหัดไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆขอบคุณครับ